สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card กันเรื่อง Weekly Message from Universe นะคะ จะมีข้อความอะไรจาก Universe ที่ส่งมาถึงเพื่อนๆนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกจากกองไพ่ทั้งหมด 4 กองได้เลยค่ะ กองไพ่ไหนที่ดึงดูดสายตาดึงดูดใจเพื่อนๆมากที่สุด กองนั้นก็คือข้อความที่ Universe อยากส่งถึงเพื่อนๆนะคะ ก็ใช้สมาธิแล้วก็ลองเลือกกันดูค่ะ โอเค ถ้าเพื่อนๆเลือกกันได้แล้ว เราจะมาเริ่มกันที่กองแรกกันนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ เรามาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง ใบแรกนะคะ going forward ใบที่2 Mortality Life is brief, bright, beautiful and yours to life แล้วก็ใบที่3 Transformation โอเค สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ อันแรกคุณได้ going forward ก็คือการดำเนินต่อการก้าวไปข้างหน้า Mortality ความตาย Life is brief ชีวิตนั้นสั้น Bright ความสดใส Beautiful and yours to life ความสวยงามและเป็นของคุณ ไพ่กำลังจะบอกคุณว่า ความตายนั้นเป็นสัจธรรม จงใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าให้มากที่สุด ตอนนี้ณปัจจุบันคุณอาจจะกำลังรู้สึกเซ็งกับชีวิต เบื่อหน่าย มองว่าชีวิตช่างเหนื่อยยาก และรอคอยที่จะมีความสุข อาจจะเป็นความสุขในชาติหน้า คือเหมือนคุณกำลังท้อแท้ใจอยู่ ไพ่บอกคุณว่าแทนที่คุณจะมานั่งเสียใจนั่งกังวลนั่งเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เป็นอยู่นะตอนนี้ ให้คุณหันกลับมาใช้ชีวิตณปัจจุบัน ให้เหมือนกับว่าชาตินี้เป็นชาติเดียวที่คุณเหลืออยู่ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า อยากทำอะไรก็ทำ Transform คือการเปลี่ยนแปลง คือไพ่อยากให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต เปลี่ยนแปลงนิสัยเก่าๆ เดิมๆ คุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เขาเหมือนกำลังเตรียมตัวที่จะข้ามสะพานไปสู่เห็นแสงตรงนี้ไหมคะ เหมือนความสดใส ความรุ่งเรืองในชีวิต เขากำลังจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเดิมๆ ไปสู่สิ่งใหม่ๆ ใบนี้ก็เหมือนกันที่คุณได้มาคือ going forward ก็คือการไปข้างหน้า การก้าวไปข้างหน้า คุณเห็น ภาพที่อยู่ที่ปลายอุโมงค์นะคะว่า มันดูสดใสแค่ไหน ไพ่กำลังเตือนคุณว่าคุณ อย่าใช้ชีวิตให้หมองเศร้าให้หมองหม่น ให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงความรู้สึก ทำตัวเองให้มีความสุขค่ะทำตัวเองให้มีชีวิตชีวาจงขอบคุณที่คุณยังมีชีวิตอยู่ และใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวัน สุขกับการอยู่กับปัจจุบันทำตัวให้สนุกสนานร่าเริงเข้าไว้นะคะแล้วก็หัดมีความสุขกับเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ และทิ้งความเศร้าความกังวลความเบื่อหน่ายหรือวิถีชีวิตเดิมๆที่คุณเป็นอยู่ที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุข ลองเปลี่ยนแปลงลองเปลี่ยนแนวคิด ดูค่ะว่า เราจะทำชีวิตตัวเองให้มีความสุขได้ยังไงเริ่มจากสิ่งเล็กๆค่ะยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจก ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ เห็นคุณค่าในตัวเอง เตรียมพร้อมตัวเอง ให้กล้าที่จะก้าวข้ามสะพานตัวนี้ไปค่ะก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ๆการผจญภัยครั้งใหม่ การก้าวเดินไปข้างหน้าการเปลี่ยนแปลงชีวิตเดิมๆไปสู่ชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตนิสัยเก่าๆหรือความสัมพันธ์เก่าๆคุณอาจจะกำลังจะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆหรืองานใหม่ๆอะไรที่มันยิ่งใหญ่ค่ะมันรอคุณอยู่ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ จาก ภายในเปลี่ยน mindset ตัวเองเปลี่ยนความคิดความเข้าใจเปลี่ยนจิตวิญญาณของตัวเอง ใช้ชีวิตให้มีอิสระค่ะคุณมีอิสระเสมอที่จะเลือกชีวิตของคุณเอง ปรับ mindset ใหม่นะคะมองโลก ในแง่ดีให้มากขึ้นยิ้มหัวเราะให้มากขึ้นแล้วคุณจะพบกับ ความสดใสแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ผ่านพ้นความมืดในใจไปให้ได้นะคะก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ คนที่เลือกกองที่1นะคะสู้ๆนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ Miracle เรามาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง Certainty choose who you will become The loving man โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ Miracle ปาฏิหาริย์ Certainty คือความไม่แน่นอน Choose who you will become เลือกคนที่คุณต้องการจะเป็น The loving man คนที่รัก ไพ่กำลังจะบอกคุณว่า คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณต้องการเป็นใคร คุณอาจจะเคยผ่านบทเรียน ผ่านการเดินทางที่ยากลำบากมาก่อน พบอุปสรรคมามากมาย ไพ่กำลังเตือนคุณว่าความสำเร็จอะค่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลาและความมุ่งมั่น ความอดทน แต่ถ้าคุณ ทำมันสำเร็จแล้ว รับรองว่ารางวัลที่ คุณได้รับกลับมาเนี่ย มันจะยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคาดคิดแน่นอน คุณอาจจะได้คำแนะนำจากคนที่ไม่คาดคิด ถ้าคุณกำลังมีปัญหาหรือหาทางออกทางแก้ไม่ได้ ก็ให้มองที่คนรอบๆข้างนะคะ คนที่มีความรัก มีความ จริงใจกับคุณ คนคนนั้นเขาอาจจะให้คำแนะนำดีๆกับคุณได้ ไพ่กำลังบอกว่า ให้คุณ มีเมตตาต่อตนเองให้มาก หาหนทางที่จะนำความสุขมาสู่ชีวิตตัวเอง จากสิ่งรอบๆตัวของคุณนะคะ ดูผู้ชายคนนี้ สีหน้าเขาเต็มไปด้วยความสุขความอิ่มเอมในหัวใจ เขาสุขกับสิ่งรอบข้างที่เขามีอยู่ สุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวเขา คุณดูบรรยากาศรอบตัวเขาสิคะ มันเต็มไปด้วยแสงสว่าง เต็มไปด้วยใบไม้ใบหญ้าสีเขียว เป็นความรู้สึกที่ มีความสุข คือเขามีความสุขกับ ที่ที่เขาอยู่ สิ่งที่เขาเป็น ไพ่อยากให้คุณ มีความสุขให้ได้ เหมือนผู้ชายในรูปนี้ค่ะ อาจจะเริ่มจากการพูดดีๆกับตัวเอง การ หัวเราะ การยิ้มให้มากขึ้น พยายามสร้าง vibration ของคุณนะคะ ให้อยู่ใน energy ของความรัก ความสุข ความสดใสนะคะ ไพ่อยากให้คุณ ตระหนักถึง ความ พลังความรักที่อยู่รอบๆตัวคุณ ทัศนคติที่ดี ไพ่อยากให้คุณมองโลกในแง่ดี คุณสามารถสร้างปาฏิหาริย์ ให้ชีวิตคุณเองได้นะคะ คุณเลือกได้ว่าคุณจะมีชีวิตแบบไหน คุณอยากจะมีชีวิตที่โศกเศร้าเสียใจ หรือคุณอยากจะมีชีวิตที่สุขสมหวัง ชีวิตที่มีความสุขเหมือนผู้ชายคนนี้ที่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แล้วก็หน้าตามีความหวังมีความสุข เหมือนมีความรักอยู่เต็มหัวใจที่ พร้อมที่จะมอบให้คนรอบข้างนะคะ คุณมีอิสระพอ มีอำนาจพอที่ จะเลือกได้ว่า คุณต้องการเป็นคนแบบไหน ต้องการสร้างตัวเองตัวตนให้อยู่ในรูปแบบไหน สร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดกับชีวิตคุณค่ะ คุณมีพลังอำนาจพอ ก็ ถ้าหากว่าคนที่เลือกกองนี้ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเหนื่อยหรือท้อแท้ใจอะไร ให้คุณมีกำลังใจแล้วก็สร้างกำลังใจให้ตัวเองเข้าไว้นะคะ ให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวันถ้า คุณอยู่ในสถานที่ที่ ทำที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุข พยายามออกไป หาธรรมชาติค่ะ มีความสุขกับตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต สร้างปาฏิหาริย์ให้ชีวิตคุณได้ ความสุขคือกุญแจสำคัญค่ะ รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ สิ่งเหล่านี้สามารถทำให้คุณมีความสุขได้ สุขจากสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ มองให้เห็นว่า อะไรที่คุณมีอยู่ณปัจจุบันนี้ ที่มันสามารถสร้างความสุขให้คุณได้ ดึงสิ่งเหล่านั้นนะคะมาเป็นกำลังใจให้คุณ มาสร้างกำลังใจให้ตัวคุณ แล้วคุณจะมีชีวิตที่ ดีขึ้น ราวกับมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตคุณเลย ลองดูนะคะว่า ถ้าเราสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว มันจะเกิดสิ่งดีๆอะไรกับชีวิตคุณบ้าง นะคะ ก็ผู้อ่านขอเป็นกำลังใจให้คนที่เลือกกองนี้นะคะ ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ Thriving ความเจริญรุ่งเรือง เรามาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรมาบ้างนะคะ You are rare and free. There are not many like you. Happy success. ถ้าสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ Thriving การเจริญรุ่งเรือง You are rare and free คุณเป็นคนที่หายากและเป็นอิสระ There are not many like you. ไม่มีใครเหมือนคุณ Happy success ความสำเร็จ ที่สวยงาม ความสุข ไพ่กำลังบอกคุณว่า คุณเป็นคนที่ หายาก มันอาจจะยากที่จะหาคนที่เข้าใจในตัวตนจริงๆของคุณ คุณอาจจะเจอคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงคุณให้เป็นแบบที่เขาต้องการ คุณเป็นคนรักอิสระ เป็นตัวของตัวเองสูง แตกต่างจากคนอื่น มีความแตกต่างจากคนอื่น Independent ชอบทำอะไรนอกกรอบ ไพ่อยากบอกคุณว่าจงยอมรับในสิ่งที่ตัวคุณเป็นค่ะ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่น เพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุข จงกล้าหาญกล้าที่จะแตกต่างและชื่นชมตัวตนของคุณเอง คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาดูแบบมีความสุข มีความเป็นอิสระ ไพ่พยายามจะบอกคุณว่า ให้คุณมุ่งเน้นไปที่ ความสวยงามความสำเร็จในจิตวิญญาณของคุณ โลกมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ค่ะ ถ้าคุณเป็นตัวของตัวเอง คุณจะสามารถสร้างอะไรหลายๆอย่างให้เกิดบนโลกใบนี้ได้ คุณสามารถสร้างความสำเร็จให้ตัวคุณเองได้ เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงคุณออกมานะคะ จงเป็นตัวเอง มีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็น แล้วคุณจะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตได้มากมาย ความสุขความสำเร็จรอคุณอยู่ เห็นไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ก็ที่คุณได้ก็จะเป็นความเจริญรุ่งเรือง นั่นหมายความว่า เมื่อคุณเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง คุณมีพลังมากพอที่จะสร้างสรรค์อะไรก็ได้ให้ชีวิตคุณ success ประสบความสำเร็จ การที่เป็นตัวของตัวเองแน่นอนค่ะว่าหนึ่งแหละมันทำให้เราเป็นอิสระและมีความสุข สองก็คือในเมื่อคุณมีความสุขแล้ว คุณก็จะสามารถดึงดูดพลังงานดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินหรือความรัก ก็ ไพ่บอกว่าคุณมีของดีอยู่กับตัวนะคะ อย่าละทิ้งความเป็นตัวตนของคุณ โชว์ความเป็นตัวตนของคุณให้โลกได้เห็น ให้โลกได้รับรู้นะคะ เปิดเผย ตัวตนของคุณออกมา แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆ กลับมาอย่างแน่นอน ใช้ความเป็นตัวตนของคุณสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับชีวิตนะคะ อยู่ในพลังงานที่มีความสุข มีพลังงานที่เป็นอิสระ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นอะไร คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะทำอะไร ขอให้เคารพตัวเอง เคารพความเป็นตัวตนของคุณ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนค่ะ ก็ ขอให้คนที่เลือกกองนี้นะคะ มั่นคงกับสิ่งที่ตัวเองเป็นค่ะ ยืนหยัดกับสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตแน่นอน ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 4 นะคะ เรามาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง Relaxation Forget who you are. Conditioning falls away. Memory no longer defines you. Hidden motives. สำหรับคนที่เลือกกองที่ 4 นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะกำลังอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะหลงลืมความเป็นตัวตนไปชั่วขณะ ไพ่แนะนำว่า ให้คุณ ลืมตัวตนของคุณไปก่อนค่ะ ว่า คุณเคยเป็นยังไง ลืมว่าคนอื่นเคยบอกว่าคุณเป็นยังไง เป็นอะไร หรือควรเป็นอะไร รวมถึงอารมณ์ในด้านลบๆ ความเครียด ความกลัว สิ่งที่คุณเคยถูกปลูกฝังมาทั้งหมด และเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ปราศจากอคติที่มาบดบังจิตใจนะคะ ให้จิตวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวตนของคุณฉายแสงออกมา ปล่อยวางอดีตนะคะ เหมือนไพ่ใบนี้ คุณเห็นม่านสีม่วงนี่ไหมคะ เหมือนมันปิดกั้นตัวตนของคุณอยู่ พยายามเปิดใจนะคะ เปิดสิ่งสวยงามที่อยู่ภายในตัวคุณ แสดงมันออกมา ปลดปล่อยความสงสัยและข้อจำกัดที่มีของคุณ คุณมีพลังที่จะทำให้สิ่งที่คุณปรารถนาสำเร็จได้นะคะ Relax Relax มาบอกว่าเนี่ยค่ะ ก็คือให้คุณคลายความคิดลบๆ ความเครียด ความกลัวอะไรก็แล้วแต่ ให้คุณผ่อนคลายกับตัวเอง ผ่อนคลายความคิด ความกังวลนั้น ปล่อยวางมันออกไป แล้วคุณจะพบกับความสุขที่อยู่ภายในตัวตนของคุณนะคะ เหมือนไพ่กำลังบอกว่าคุณกำลัง ไปจำกัด ความสามารถความเป็นตัวคุณอยู่ ให้ปลดปล่อยมันออกมาค่ะ ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงในตัวคุณออกมา แล้วคุณจะสามารถสร้างสรรค์หรือทำอะไรให้ชีวิตคุณ มีความสุข มีความเจริญก้าวหน้า มีความสำเร็จในชีวิตได้ อย่าไปปิดกั้นตัวเองค่ะ อย่าไปปิดกั้นตัวเองจากความคิดเดิมๆ ความคิดเก่าๆ สิ่งที่บล็อกคุณไว้ ทัศนคติเดิมๆ ลอง เปลี่ยน mindset ดูค่ะ หรือลองเปิดใจเรียนรู้อะไรใหม่ๆดูบ้าง มันอาจจะทำให้คุณค้นพบตัวเอง ค้นพบสิ่งที่คุณต้องการอยู่ภายในว่าจริงๆแล้ว อ๋อ สิ่งนี้เองที่เราต้องการ อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ ก่อนอื่นให้คุณ ทำตัวให้รีแลกซ์ก่อน ทำตัวให้ผ่อนคลายก่อน แล้ว ลองมอง เข้าไปในตัวตน เข้าไปในจิตใจของคุณดูว่า อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ อะไรคือแรงจูงใจแรงปรารถนาจริงๆ สิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆ แล้ว เปิดใจที่จะเรียนรู้ที่จะทำมันค่ะ สิ่งที่คุณหวังมันจะสำเร็จแน่นอน ขอแค่คุณอย่าปิดกั้นตัวเอง เปิดใจให้ตัวเอง เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เปิดใจรับสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ลืมตัวตนคุณไปก่อน วางอีโก้คุณลงก่อน คุณอาจจะได้รับคำแนะนำจากคนรอบๆข้าง คำแนะนำดีๆ ทำให้คุณสามารถ หาคำตอบให้ชีวิต ของคุณได้ หรือ ได้รับคำตอบที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่คุณหวังได้ ก็ยังไงก็ขอให้กองนี้นะคะ ลดความเครียด ลดความกังวลทิ้งไปนะคะ พยายามผ่อนคลาย พยายามปล่อยวางจากทุกสิ่งที่มัน ยึดคุณอยู่ จากทุกสิ่งที่มันปิดกั้นความต้องการที่แท้จริงของคุณอยู่นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เลือกกองที่4นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ